ไปต่อกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชขาใหญ่ในพื้นที่ไปหาเรื่องแล้วก็ยิงคู่อริที่หน้าเวทีคอนเสิร์ตในงานกำโลน festival ครั้งที่ สาม นักท่องเที่ยวหนีตายกันจ้าละหวัดเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บเจ็ดคนต้นสายปลายเหตุมาจากอะไรติดตามจากรายงานของคุณไพศาล รัตนบันเทิงในเจาะเกาะติดค่ะ
ช่วงเจาะเกาะติด ร่วมเจาะเกาะติดโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
วัยรุ่นยิงแล้ววัยรุ่นยิงแล้ว ยิงแล้วยิงแล้วโอ้ยโอ้ยเป็นนั่นแหละไม่ไม่ไอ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 มือยิงนะมือยิงมือยิงมันนั่งอยู่บนไหนนะตรงตรงตรงลานต่างขึ้นนะ เออ ยิงกันแล้วนี่สุดเลยนะ โอ้ เด็กโคนกลัวเลย
เป็นคลิปที่ชาวบ้านบันทึกเสียงปืนดังขึ้นกว่าสิบนัดก่อนมีเสียงนักท่องเที่ยวนับร้อยกรีดร้องต่างวิ่งหนีกันคนละทิศละทางส่วนมือปืนคือนายเอกพจน์หรือว่าเอกพลเมืองดีบันทึกภาพวินาทีลั่นไกไว้ได้บางส่วนขณะเดินไปล็อกคอวัยรุ่นคู่อริคนหนึ่งก่อนนายชาตรีเข้าไปห้ามจนถูกยิงในระยะประชันชิดสองนัดต่อหน้าตำรวจไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล เหตุการณ์นี้สร้างความหวาดผวาให้กับนักท่องเที่ยวในงานเสียงกรีดร้องและความตกใจของญาติผู้ได้รับบาดเจ็บ ส่วนมือปืนพยายามวิ่งหลบหนีแต่ถูกตำรวจยิงสกัดคุมตัวไว้ได้พร้อมปืนขนาดเก้ามมที่ใช้ก่อเหตุในสภาพโชกเลือด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยไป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 
ตำรวจระบุว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนอารมณ์ร้อนได้ไปทะเลาะกับนายวันนนิตหรือว่าทนายอ๋องจากนั้นกลับไปเอาอาวุธปืนกลับมายิงจนบาดเจ็บสาหัสก่อนเริ่มกราดยิงคนอื่นๆอย่างในคลิปจนมีผู้บาดเจ็บอีกเจ็ดคนหนึ่งในนั้นเป็นตำรวจที่เข้าระงับเหตุ วันนี้ตำรวจไปอายัดตัวมือยิงออกจากโรงพยาบาลโดยถูกตำรวจยิงสกัดที่มือก่อนแจ้งหลายข้อหาหนักโดยเจ้าตัวยังพูดจาวกไปวนมา
เมื่อคืนเมื่อคืนมันเกิดอะไรอะเอกน้องเอก เมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นวะ ฮะ ไม่รู้ ฮะ ปีชาร์จเสียเลยวะ รู้ยัง ปีชาร์จ ที่เรายิงเลยเมื่อคืนนะ รู้ยัง ฮะ อ๋อ
ส่วนนายชาตรีผู้ตายถือเป็นผู้อยู่เบื้องหลังทุ่มทั้งแรงกายและแรงใจจัดงานครั้งนี้เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความเสียใจให้กับชาวลันสกาที่งานอันยิ่งใหญ่จบลงด้วยคราบน้ำตาไพศาล รัตนบันเทิงประเด็นเด็ดเจ็ดสี รายงาน
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ